สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมเก้าChannel นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอายนะครับผมแบบ นะครับผม มาเล่นเกมอายดีกว่านะครับผมวันนี้ผมมาเล่นตัวละคร หัวโครงกระดูกนะครับผม คือผมลองเล่นไปแล้วเกมหนึ่งนะผมคือน่ากลัวจริงนะ อันนี้จะไม่มีโครงกระดูกมันจะไม่มีเสียงเหมือนตัวอื่นนะผม ผมไม่รู้ว่าตัวอื่นจะมีเสียงไหมผมไม่แน่ใจนะผมก็คืออยากให้เกมเขา ปรับปรุงนะผมเราจะมาเล่น พวก ปานกลางนะผมจะลองเล่นเก็บ20ถุงโชว์นะครับคือผมกลัวมากคือแบบ ผมบอกคำเดียวเลยว่า โครงกระดูกเดินได้ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับผม นะครับผมอาจจะมีคำหยาบนะครับก็ ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมจะใช้ ให้เร็วที่สุดนะผมก็คือแบบ จะรีบเล่นนะผมก็ กลัวเหมือนกันนะ ผมพูดติดอ่างผมก็ยังกลัวเลยเนี่ย โครงกระดูกเดินได้ โอ้โหเยี่ยมมากเลยทุกคน ถ้ามันขึ้นคำว่าวิ่งเมื่อไหร่ผมจะรีบเลย ได้อายมา3ดวง เลื่อยไม่มี มันจะไม่ได้ยินเสียงนะผม มันลงมาชั้นใต้ดินทุกคนมันลงชั้นใต้ดินไอ้ชั้น2ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินสวยทุกคน งานนี้เจ๊แหม่มอะไรไม่ใช่ งานนี้หมูหมู นะผม งานนี้หมูมากเลยทุกคนแบบ โครงกระดูกลงไปแล้ว เฮ้ยโครงกระดูกมันยังอยู่ล่างไอ้โครงกระดูกมันโง่มันโง่ คือผมก็กลัวโครงกระดูกนะทุกคนแบบ ยังไงอะแบบผมไม่ค่อยชอบ อ้าวโครงกระดูกมันเห็นอายได้ชัดมากเลยนะทุกคนแบบพวกโครงกระดูกเนี้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นผมเสียว เก็บได้11ถุงแล้วข้างล่างมีถุง11ตอนไหนวะเนี่ย เพิ่งรู้เรื่องโอ้ย12แล้วว่ะโอ้ยเกมดีคุณภาพมีดีเนาะ มันไม่ได้ยินเสียงหาเลยนะทุกคนเอาจริง เอ้ามันยังอยู่ชั้นล่างมันยังอยู่ชั้นล่างมันยังอยู่ชั้นล่าง ขึ้นขึ้นขึ้นลูลูลูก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 ู เก็บถุงดิเก็บถุงดิเก็บถุงดิลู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  เก็บถุงดิเก็บถุงแล้วลูสบาย ใครบอกไม่ผมกลัวเกมนี้ก็ไม่ใช่ได้ไม่ได้นะผมกลัวมากคือกับโครงกระดูกนี่ผมไม่เอาจริง ง่ายหาอะไรทุกคนโครงกระดูก มันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นมาแล้ว ขึ้นชั้นไหนจะขึ้นชั้นสามเร็ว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 อุ้ยบูชิบหายเลยสัน ไม่เอาไม่เอามันจะละได้เรื่อยได้เรื่อยชิบหายแล้วทุกคนอายมีแค่อันเดียวด้วยเอาไงอะ บอกเลยว่ามันไม่ได้ยินเสียงเท้าอะ ถ้าขึ้นเขามาวิ่งเมื่อไหร่ผมวิ่งเลยนะทุกคน แต่กุญแจชั้นใต้ดิน มันมาเราก็วิ่งอ่ะทุกคน นี่คือห้องลับนะจริงๆอ่ะ อ๋อมันอยู่ชั้นใต้ดิน ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้แล้ว รีบไปรีบไปเร็วเร็วผมกลัวผมกลัว ผมกลัว อ๋อลงไปชั้นสองผมจะลงชั้น ครบหมดแล้ว ผมรอวิ่งผู้ดาวผู้ดาว ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe เพราะเสียงมากเสียงผมเอง โอ้ยขำกิ้งเลยจริงๆ <coughs> กูไม่เข้าห้องดีกว่าห้องนี้ผมไม่วาร์ปนะครับ โอ้มาแล้ว ทุกคนอยากเห็นโครงกระดูกเดินได้ไหมมาเรามาภาวนาพรุ่งนี้เราไปถึงเส้นชัยกัน <coughs> เสียงแหบหมดเลยผม ทุกคนอยากเห็นโครงกระดูกเดินได้เราจะพามาดูกับโครงกระดูกเดินได้ถ้ามันมา <laughs> มันไม่ได้ยินเสียงเท้าเดินนะทุกคน เพราะเจ้านี่ มันไม่มีเสียง มันลงแล้ว มึงอย่าหลอกดาวกู ไปไปไปเร็วไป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 ลงนรกจะเจอที่รักจะลงโทษเธอ ผมผ่านแล้วโอ้ยโอ้ยน่ากลัวจริง โอ้ยแค่นี้ผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ